สีนะคะบ่งบอกว่าความเฮงความปังแต่คุณรู้ไหมว่าศาสตร์ของปีคุณต้องรู้แบบนี้ด้วยนะไม่ใช่แบบไปดูหมอนั้นหมอนั้นบอกให้ฉันใส่สีแดงเพราะฉันเป็นคนวันจันทร์เขาบอกให้ฉันใส่สีเขียวเพราะฉันคนวันอังคารเขาให้ฉันใส่สีเหลืองฉันคนวันพุธเขาให้ฉันใส่สีชมพูฉันคนวันพฤหัสอะไรแบบนี้อันนั้นนะคะมันเป็นศาสตร์แบบว่า ถ้าพูดกันง่ายๆคือเป็นโฉลกเวลาเราจะไปทำการสิ่งใดอะค่ะหรือสมมติเนาะเราจะกางเต็นท์เรามีงานบ้างมีงานใหญ่โตเลยเราจะจัดงานแล้วโฉลกของเราอะคือสีชมพูอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่าทุกคนใช้ผ้าสีชมพูผูกทั้งงานแบบเนี้ยค่ะหรือแบบเฮ้ย จะทาสีห้องเนี้ยปีนี้ถูกโฉลกกับสีชมพูคุณก็เปลี่ยนห้องเป็นสีชมพูพอปีหน้าเขาบอกสีดำคุณเอาสีชมพูออกทาสีดำอย่างนี้มันยุ่งยากมันวุ่นวายเพราะฉะนั้นเรารู้โฉลกใหญ่ดีกว่าทุกคนใครรู้โฉลกใหญ่รวยนะคะโฉลกใหญ่คือเป็นโฉลกที่อะไรก็ล้มเขาไม่ได้อะเขาเป็นโฉลกแห่งปีนะคะโฉลกแห่งปีทำอะไรก็แบบว่าให้เน้นโฉลกสีนั้นแล้วคุณจะไม่ยุ่งวุ่นวายในการจำว่าเอ้ยฉัน เกิดวันนั้นนี้สีอะไรแบบเนี้ยให้จำไว้เลยนะคะว่าปี66โฉลกที่ดีคือสีเขียวนะคะเห็นมงอีฉันไหมคะเห็นไหมมงสีเขียวต้องมาสร้อยเขียวต้องมานะคะสวัสดีค่ะบรอสนะคะสวัสดีบอสพี่อูนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสีเขียวเป็นสีเขียวเป็นสีที่โชคดีเฮงปังดูดซับได้แต่ทุกคนไม่ใช่แบบใครเคยจำได้บ้างที่ครูบอกว่าปีที่แล้วนะให้ใช้ตัวเลข456ใครจำได้บ้าง ใครที่แบบพกเหมือนครูอะ พกใส่กระเป๋าพกสีแดงเพราะปีที่แล้วโฉลกใหญ่คือสีแดงนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดกระเป๋ามาต้องให้เจอสีแดงเวลาเราทำอะไรยังไงต้องให้มองเห็นสีแดงสีแดงสีแดงแล้วเลขที่เป็นโฉลกคือ456ค่ะทุกคนปีนี้เป็นปีนี้นะจะเป็นปีนักรบเป็นปีไฟทุกคนปีนี้นะปี66ปีนักรบเป็นปีไฟเป็นปีที่แบบว่าทุกคนจะเห็นความรุนแรงของไฟ ถ้าคุณอยากแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดแล้วก็ศัตรูหมู่มารอย่าได้แผ้วพรานหรือว่าอะไรแบบนี้คุณต้องพกตัวเลข789เอาอะไรก็ได้สีเขียวมาเขียนเลยค่ะ789เดี๋ยวค่ะ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยสงสัยจะต้องมีเรื่องสงสัยจะต้องมีเพลงประมาณนี้นะคะเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยเชื่อแล้วรวยอย่างเงี้ยนะคะ นะอย่าลืมนะ สีเขียว เลข ที่จะต้องใช้ของปีนี้คือ789คือเลขมังกรนะคะไม่ต้องไปหาในเบอร์โทรศัพท์ทุกคนแพง หลักแสนนะคะเอาแบบดีๆหลักแสนเอาแบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หลักหมื่นเพราะฉะนั้นเชื่อแม่หมอค่ะไม่ต้องเสียสักบาทหากระดาษสีเขียวมาแล้วก็เขียน789จบเลยค่ะพกใส่กระเป๋าสตังค์พกใส่กระเป๋าเดินทางจะไปไหนต้องมีสีเขียวเขียนด้วยเลข789แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ